สวัสดีนะครับ พบกับเรานะครับ ช่องพลายสาละวินนะครับ นานแล้วนะครับที่ยังไม่ได้ ลงคลิปให้แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ดูนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับมารีวิว พลายสาละวินนะครับว่า จะ เป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ ผูกไว้ข้างนอกนะครับ รถเขามาเกรดดินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้นอนสบายแล้วตรงนี้ครับ พลายสาละวินของเราก็ได้อยู่ตรงที่ดีมากเลยครับดินก็ไม่ เหนียวนะครับดินก็ไม่แข็งนะครับ ครับตอนนี้ก็ยังกินหญ้านะครับ สวัสดีนะครับตอนเช้า เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อ้วนมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่เอามาอยู่กับ ควานนะครับควานพัดนะครับ ตอนนี้อ้วนมากๆเลยนะครับอาหารสมบูรณ์ดีมากครับ อ้วนจริงๆนะครับตอนนี้ ดูร่างกายนะครับ หนัง เต็มเปี้ยเลยนะครับ ขมับก็เต็มแล้วนะครับตอนนี้ รอแต่จะตกมันอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวสายๆครับเราก็จะเอาขึ้นไป ข้างบนนู่นแหละครับ บนบ้านนะครับเอาไว้ข้างบนบ้านนะครับเพราะว่า อยู่ข้างนอกมันร้อนนะครับ ตอน เช้าก็เอามาผูกไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนตอนบ่ายตอนสายๆก็จะเอาไปผูกไว้ข้างบนนะครับ หลังเต็มแล้วนะครับตอนนี้อ้วนมากๆเลย อุ่นมากๆเลยนะครับตอนนี้ รอแต่เวลาตกมันอย่างเดียวนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวสายๆก็จะเอาขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับเพราะว่าจะอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันไม่มี ที่บังแดดนะครับ จะผูกไว้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับ สายๆแล้วก็เอาขึ้นไปไว้อยู่ข้างบน ให้เขาอยู่ ที่หลังคานะครับ ที่ทำไว้นะครับ ดูอาการนะครับตอนนี้ก็ อุ่นมากๆนะครับ รอที่จะตกมันอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ก็มาอัปเดตอาการพ่อพลายดูนะครับ ว่าเราเข้าไปมันจะเป็นยังไงนะครับ จะมีปฏิกิริยาต่อควานยังยังไง เวลาเราเข้าไปใกล้ๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้จะตกมันด้วยนะครับ ฤดูของเขานะครับ ก็จะเอา เสานะครับอีกต้นหนึ่งนะครับมา ฝังตรงนี้นะครับมาขุดฝังไว้ตรงนี้นะครับตรง ข้างๆ ครับ เสาเสานี้นะครับเสาที่เอามาจากเพื่อนที่เขาให้มานะครับ นี่นะครับเป็นเสา จะมา ฝังไว้ข้างๆหลักของ พลายสาละวินนะครับ เวลาเขาตกมัน ยังไงเราเข้าไปเราก็มีเสาบังไว้นะครับ ครับเราก็จะมาฝังไว้ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้นะครับตรง ใกล้ๆกับ ที่ผูก พลายสาละวินนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่เจ็ดนะครับ จะพาพ่อพลายสาละวินนะครับ ไปงานกฐินในหมู่บ้านนะครับ มีงานกฐินในบ้านนะครับพรุ่งนี้ ก็จะพาพลายสาละวินนะครับไปแห่บุญกฐินนะครับ กินหญ้าเก่งมากๆเลยครับ ดูอาการพ่อพลายนะครับ ว่าปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงนะครับเวลาเราเข้าไปใกล้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ อ้วนมากๆเลยนะครับ จะตกมันก็ช่วงเดือนพฤศจิกาครับกับธันวานี่แหละครับ แต่จะ ตกวันไหนก็ยังไม่รู้นะครับ เราก็ไม่ประมาทนะครับเราก็เฝ้าระวังอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ขมับของพ่อพลายนะครับ สาละวินนะครับ เต็มแล้วนะครับตอนนี้อ้วนมากๆเลย โอ้ <coughs> เอาเออ ก็ยังเชื่อฟานอยู่นะครับ ก็ยังเข้าได้ยังเชื่อฟานอยู่นะครับ แต่ก็ต้องดูอาการไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า จะออก จะตกมันวันไหนก็ไม่ไม่รู้นะครับ โอ้ เอ๊ะเนาะไปเนี่ย โอ้ โอ้ เออโอ้ ครับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับมาอัปเดต พ่อพลายสาละวินนะครับ ว่าตอนนี้อ้วนมากๆเลย ว่าอาการเขาจะเป็นยังไงนะครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องพลายสาละวินนะครับ กด ซับสไครบ์ ครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับกดกระดิ่งนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม